จากความสำเร็จสู่ความท้าทาย คือจากการเป็นส่วนสำคัญในนามศูนย์บัญชาการแก้ไขปัญหาการทำประมงผิดกฎหมาย หรือ สปมผ. ซึ่งทำให้การแก้ไขปัญหาการทำการประมงผิดกฎหมาย ขาดการรายงาน และไร้การควบคุมของไทย ประสบความสำเร็จ จนได้รับการปลดใบเหลือง และความท้าทายในการส่งต่อและปรับเปลี่ยนหน่วยงานศรชลเป็นศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเล ซึ่งได้เริ่มต้นขึ้น การเดินทางของนักรบทางเรือเหล่านี้ ผ่านปฐมบทแห่งการผลิตกำลังพลของกองทัพเรือ ด้วยการสร้างคนเพื่อตอบสนองศักยภาพทางการรบ การช่วยรบทั้งปวง กองทัพเรือให้ความสำคัญสูงสุดในการผลิตคนภายใต้ปรัชญา เหล็กในคนสำคัญกว่าเหล็กในเรือ และด้วยการนำแนวคิด จิตใจที่เข้มแข็งและดีงาม ล้วนอยู่ในร่างกายที่สมบูรณ์ มาเสริมในช่วงที่ผ่านมาด้วยกิจกรรมที่ทำให้เกิดกระแสการเปลี่ยนแปลงทั้งกองทัพ